โจทย์วันนี้น่าสนใจมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ GVR เนี่ยแหละนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่ GVR จะเปลี่ยนเป็น V2 จริงๆ แล้วคุณไม่มั่นใจจริงๆนะครับ กับคำว่า coin แล้วก็คำว่าโทเค็นคุณจะจัดการยังไง อันนี้เดี๋ยวเราจะแนะนำให้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
มูลไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับ GVR ด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงนี้มีคนไม่ค่อยมั่นใจนะครับ โดยเฉพาะเหรียญมีมนะครับ เพราะมันเปลี่ยนเป็น V2 บ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญชิโนบิชินจา เหรียญโวนอินนุ เหรียญไซตามะนะครับ ที่คนพอรู้จักแล้วก็ดังๆอยู่ตอนนี้ที่เปลี่ยนเป็น V2 การเปลี่ยนเป็น V2 หมายความว่าอะไรนะครับ ก็หมายความว่าลดอุปทานลงนะครับ แล้วก็ลดจำนวนเหรียญของผู้ถือลง ก็คือเราจะได้จำนวนเหรียญน้อยลงนะครับ คือเมื่อไหร่ที่ราคาพุ่งขึ้นไป เราก็จะได้เงินที่เพิ่มขึ้นมาน้อยลง ฉะนั้นมันเป็นอะไรที่สร้างความไม่น่าพอใจสำหรับหลายฝักหลายฝ่ายนะครับ ที่ถือมาตั้งแต่ต้นน้ำ แต่เอาละนะครับ เราก็บอกเอาไว้ประมาณนี้ว่าลงทุนต้นน้ำอ่ะมันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ มันมีความเสี่ยงที่สูงดังนั้น GVR เนี่ย ถ้าเกิดจะพูดโดยเอาแบบแมนๆนะ ตรงๆเลยนะครับว่า เอ้ย เปลี่ยนเป็น V2 เนี่ยนะครับ พอคุณกลัวว่ามันจะเปลี่ยนเป็น V2 คุณจะทำยังไงนะครับ เรามีข้อมูลอะไรที่ช่วยคุณได้ในการตัดสินใจในการลงทุนเหรียญนี้คร่าวๆ แต่เราไม่ได้ cheer up อย่างนั้น 100% นะครับ อะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้ เพราะไม่รู้ว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตใช่ไหมนะครับ อย่างแรกคือถ้าสถานการณ์ของคริปโตหลัง FOMC กลับมาสายปิ๊งคริปโตเริ่มเข้าสู่วัฏจักรใหม่ คุณไม่ต้องกลัวเลย GVR จะเปลี่ยนเป็น V2 มีโอกาสน้อยมากนะครับ น้อยในที่นี้หมายความว่าอะไรนะครับ ส่วนใหญ่เหรียญมีมที่เป็นอุปทานเยอะๆเนี่ย แล้วพอมาเปลี่ยนเป็น V2 เนี่ยนะครับ มันเกิดจากสภาวะสงครามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ SafeMoon V2 นะครับ ที่เคยเกิดขึ้นคือปัดจำนวนเหลืออุปทานเหลือ0 3ตัวไซตามะอย่างเงี้ยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหรียญมีมเนี่ยส่วนใหญ่ขาดสภาพคล่องหรือเหรียญต้นน้ำนะครับไซตามะ แล้วก็เหรียญชิโนบิหรือชินจาคือขาดสภาพคล่องเยอะนะครับ แล้วเหรียญกว่าจะปั้นให้โตเนี่ย ให้ไปที่1 ถึง 1 ดอลจริงๆเนี่ย มันยากครับ มันเป็นไปได้ยากมาก ฉะนั้นถ้าเกิดผมจะแนะนำคุณนะครับว่าคุณจะลงทุนในช่วงนี้เหรียญต้นน้ำยังไงนะครับ ก็ลงทุนน้อยๆนะครับอะไรที่มันไม่มีโปรเจกต์นะครับไม่มีอะไร การประชาสัมพันธ์อะไรมากคุณก็ลงทุนแค่10 ดอล ใช่ไหม แต่ถ้าเกิด GVR คุณกลัวจริงๆว่ามันจะเป็น V2 แล้วคุณยัง อยากจะได้ผลตอบแทนมันอยู่ ผมก็แนะนำว่าคุณก็จัดความเสี่ยงไปนะครับอ่ะคุณลงทุนแค่10 ดอลกับเหรียญเล็กๆแต่เหรียญมันดีหน่อยอ่ะ GVR นะครับ มันมีโปรเจกต์อะไรแล้วก็มีคนหนุนหลังที่เป็นเจ้าชายดูไบด้วย คุณก็จัดสัก1,000 บาทก็พอแล้ว 2,000 นะครับ ก็ไม่ต้องหวังอะไรมาก นะ คุณก็จัดแค่นั้นนะครับแล้วรอสถานการณ์ว่าตลาดเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป แล้วค่อยใส่เงินเพิ่ม นะครับแต่ก็เอาแหละเราเข้าใจนะครับว่าถ้าไม่ใส่ตอนนี้คือไม่รวย ไม่รวยมาก นะครับคือไม่รวยมากแต่คุณก็ จัดการตัวคุณได้จัดการกับความเสี่ยงคุณได้ถ้าคุณอยากจะเซฟ แบบเอ้ยฉันรวยช้าก็ได้นะครับ แนะนำเลยคือใส่ไปก่อนสัก1,000 2,000 ค้างเอาไว้พอสถานการณ์คริปโตมันดีขึ้น นะครับบิตคอยเริ่มกลับมาเหรียญใหญ่ๆเริ่มกลับมา ค่อยใส่เพิ่ม นะครับแต่ก็ต้องย้ำนะว่าอย่าไปใส่ตอนวิ่งนะไม่งั้นคุณติดดอย นะครับ บอกไว้ประมาณนี้นะครับว่าจะเก็บต้องเตรียมแผนตั้งแต่ต้นแล้ว แค่1,000 2,000 ขนหน้าแข้งคุณคงไม่ร่วง ขนหน้าแข้งคุณคงไม่ร่วงนะครับก็บอกไว้ประมาณนี้นะครับใครกลัวว่าจะเปลี่ยน แบบถ้าเกิดใครกลัวตอนนี้ลงทุนไปเยอะแล้วบอกกลัวเปลี่ยนเป็น V2 ยังครับ มันจะเปลี่ยนเป็น V2 ไหมมันจะลดคนถือไหมคุณก็ขายทิ้ง นะครับง่ายๆเลย นะครับคือคุณก็ขายทิ้ง แต่ถ้าเกิดคุณติดดอยอยู่ ก็ รอให้ราคามันไประดับหนึ่งแล้วคุณค่อยขายก็ได้ นะครับ คุณไม่มั่นใจมันผมก็แนะนำประมาณนี้แหละนะครับ ก็ลงทุนเหรียญต้นน้ำมันจะมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับใครจะใส่ตังไปเท่าไหร่มันเป็นเรื่องของคุณ เงินเป็นของคุณนะครับ แล้วก็โอกาสก็เป็นของคุณด้วย คุณมั่นใจ GVR เท่าไหร่10 20 30 40 ถึง 100% ผมอะส่วนตัว 100% นะครับมีเหรียญเนี่ย เป็นหลักล้านล้าน2ตัวแล้วนะครับ พอร์ตหนึ่งก็แสนล้านอีกพอร์ตหนึ่งก็ล้านล้านเพราะซื้อตั้งแต่ต้นน้ำอะนะผมก็ไม่กลัวนะครับจะเปลี่ยนก็เปลี่ยน ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะครับเพราะส่วนตัวผมก็เชื่อว่า GVR ก็ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ มีอนาคตละระดับหนึ่งนะครับเป็นเหรียญเป็ดนะครับเป็นเหรียญคล้ายๆเหรียญทรงมีมนั่นแหละนะครับคล้ายๆ Baby Doge นะครับแต่มันโปรเจกต์ มันจะดีหน่อยตรงที่ว่ามันมีอะไรเชื่อมต่อกับทางดูไบนะครับแล้วก็เจ้าชายดูไบเรื่องของโปรเจกต์ของ Metaverse ฉะนั้น Metaverse ไม่ต้องไป ไอ้ฝักไอ้เขาเรียกว่าระดมทุนเองเยอะแบบสมัยของเหมือนของชิบะเนาะที่ประมาณกลางปีอ่ะ เปิดจองที่ดินก่อนโดยที่โมเดลของที่ดินยังไม่เสร็จเลยอ่ะนะครับ ก็ให้เปิดจองการเป็นโซนๆไปแล้วก็ได้แค่ระดมทุนมาก้อนหนึ่งนะครับเราก็ทำโปรเจกต์เพิ่มไปเรื่อย ในช่วงเดือนธันวาวันที่5ถึงวันที่7ก็มีการประชุมเพิ่มเนาะนะครับ ในช่วงนี้น่าจะเป็นเรื่องของการระดมทุนนะครับเราก็เอาโปรเจกต์เนี่ยมาพัฒนาต่อ แล้วก็นำเสนอกับบริษัทนะครับที่สนใจในเรื่องของ Metaverse ก็ชิบะก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า ส่วนตัวผมอะ ถ้าพูดถึง กำลังเงินอะผมมั่นใจในเหรียญ GVR มากกว่าละกันนะครับเจ้าของรวยด้วย นะครับคือคนที่เป็น backup รวยด้วยแล้วเจ้าของรู้จักกับคนในท้องที่เนาะเราก็รู้นะการเมืองในไอ้ดูไบเป็นยังไงนะครับเรื่องของการเงินนะเนาะธุรกิจก็หลายประเภทนะครับมันก็จะมีเงินที่เยอะพอสมควรเข้ามา ดังนั้นผมแนะนำนะครับ V2 ถ้าเกิดคุณกลัวมากก็ขายทิ้งนะครับหรือไม่ก็ลงทุนน้อยๆแค่นั้นเองนะครับส่วนที่ใครที่มั่นใจนะครับก็มากับผมได้เลย บิดคันเร่งนะครับ 1,000เลยนะครับ120 150 200เลยนะ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับถ้าเกิดมันลด นะครับแต่ส่วนตัวผมอ่ะ ผมก็เชื่อมันนะถ้าเกิดมันผ่านไอ้ภาวะสงครามนี้ไปได้นะครับแล้วมันอดทนได้พอนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนเป็น V2 อย่างที่ทุกคนคิดก็ได้ นะครับทุกคนก็กลัวเปลี่ยนเป็น V2 หมดแหละ นะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิด สถานการณ์ตลาดคริปโตมันดีขึ้นนะครับ การเผามันก็จะดีขึ้นด้วยนะครับมันก็จะมีการเผาที่เพิ่มมากขึ้น นะครับผมปักหมุดไว้อะว่า ผมพอใจการเผาอะให้อุปทานเท่าชีบะก็พอนะสัก500 ร้อยล้านล้านนะครับ500ล้านล้าน GVR ผมก็โอเคละนะครับพอมันเปลี่ยนเป็นคอยก็ ไปการเติบโตของมันนะครับช้าหน่อย แต่ใหญ่มากอันนี้ชอบนะครับส่วนใครจะเอาเร็วๆ ก็ ไปเหรียญอื่นแค่นั้นเองโอเคข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มนะครับ ไลน์กลุ่มเราก็มีกลุ่ม GVR ด้วยนะครับเราก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า GVR จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็มาแนะนำเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ก็ชื่อว่า Metropolis Metaverse ซึ่งเป็น Metaverse ของคนไทยนะครับ ก็ได้ทำการออกเหรียญที่ชื่อว่า TMC นะวันนี้จะมีข่าวประชาสัมพันธ์ทั้งหมด 6 ข้อด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมี เรื่องของการกำหนดเวลานะครับในต่างๆเรามาเข้าเรื่องด้วยกันดีกว่านะครับ ข้อแรกเขาบอกว่า Pre-sale นะครับ จะมีการ close นะคือมีการปิดวันที่ 30 นะครับ ในเดือน พฤศจิกายนปี 2022 นะครับ เวลาเที่ยงตรง หลังจากที่ได้รับการตอบรับจำนวน มาจาก community นะครับ เขาจึงมีการอนุญาตให้มีการปิด Pre-sale ตามเวลาที่กำหนดนะครับ ด้วย การเป็น partner ในการตอบรับที่ดีมากนะครับ ในเรื่องของตัวเหรียญเนี่ยนะครับ จากนั้นเขาบอกว่าเราจะเป็น partner และเริ่มทยอยให้เข้าซื้อใน DEX นะครับ ตามราคาตลาดเลย เพื่อให้ไม่เกิดการเปรียบเทียบนะครับ เรื่องของราคาของเหรียญนั่นเองที่มีอยู่มาตลอดนั่นเองนะครับ ในอันที่ 2 คือ Pre-sale นะครับเขาก็จะมีการระบุไว้นะครับ คือวันที่ 28 ปลายเดือนนี้แหละนะครับ พฤศจิกายนปี 2022 เขาบอกว่าเราจะเริ่มแถลงการผ่านสื่อทุกช่องทางนะครับ ในการร่วมมือแต่ละ partner ในทุกสัปดาห์นั่นเอง จนถึงเวลาเปิดตัว อันที่ 3 นะครับ ก็เป็น Press Conference นะครับ ก็ในวันที่ 9 นะครับ เดือนธันวาคมปีนี้นั่นเองนะครับ เขาบอกว่าจะมีงาน ข่าวเปิดตัวณ เขาเรียกว่าศูนย์การค้าพารากอนชั้น 5 นะครับ ภายใน การแถลงข่าวก็จะมีการแสดงถึงความร่วมมือกับ partner นะครับ ทุกแบรนด์ในทุกด้าน พร้อมกับมีการเปิดตัว partner ที่เหลือด้วย ก็น่าจะเป็นการทำให้ราคาของเหรียญ TMC พุ่งเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่ามันจะมีอยู่ 2 ข้อด้วยกันนะครับสำหรับชาว TMC เข้ามาร่วมงานนะครับ ก็จะมีสิทธิ์รับของรางวัลจาก partner ของ TMC นั่นเอง และอันที่ 2สำหรับชาว TMC ที่ไม่สะดวกจะมางานนะ เขาก็บอกว่ามีไลฟ์สดในวันงานนะครับ และระหว่างไลฟ์สดเนี่ยจะมีโค้ดรับ AirDrop ด้วยนะครับสำหรับรางวัลของ partner ของ TMC นั่นเอง ในส่วนที่ 4 นะครับ เขาบอกว่าจะมี list บนกระดานด้วยนะครับใน DEX ในวันที่ 12 นะครับของเดือนธันวาคม เวลาระหว่างประมาณ 5 โมงถึง 5 โมง 5 นาทีนะครับ ก็ เขาบอกว่าจะมีการป้องกันถูกโจมตีนะครับ และ มีการระวังการเทรดก่อนวาง LP นะครับ เพราะจะทำให้เกิด Price Impact ได้สูงมากนะครับ คือเขาต้องการให้ราคาเนี่ยมันเที่ยงตรงนั่นเองนะครับ ในการที่ผู้ซื้อเนี่ยจะได้ราคาที่ถูกต้อง 5 นะครับ เป็น Coin Market Cap นะครับ Coin Gecko อันนี้น่าจะมีการระบุใน Coin Market Cap กับ Coin Gecko เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เขาบอกว่าระหว่างนี้เราได้เริ่มติดต่อกับทาง CMC เพื่อมีความพร้อมในการแสดงบนCoin Market Cap และ Coin Gecko ด้วยนะครับ เพื่อให้ TMC เข้า สู่ตลาดประเทศอื่น ๆ ได้ง่ายขึ้น 6 นะครับ TMC Audit นะครับ เขาบอกว่าแผนงานหลังจากการขึ้นไอ Coin Market Cap นะ ก็จะเริ่มทำการ Audit ในส่วน TMC Token ด้วยนะครับ ก็น่าจะมีรายละเอียด แล้วก็มีการ แบบว่าเหมือนกับมีการตรวจสอบ จาก พวกความปลอดภัยอย่าง CertiK อะไรพวกนี้นะครับ ก็ใครสนใจในเหรียญ TMC ก็สามารถติดตามในช่อง Coin New Moon ได้นะครับ หรือ Moon Academy แล้วก็ Amazing Moon Story นะครับ รายละเอียดของโปรเจกต์ของ Metapolis ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับ ก็เป็นฝีมือของคนไทย ดังนั้น TMC ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ ราคาตอนนี้น่าจะอยู่ที่ ใกล้ๆกับ Bitkub เลยนะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี่ยน่าสนใจ กว่านะครับ ในเรื่องของ Metaverse อาจจะไม่ได้ ฟุ้งฟิ้งนะครับ เท่ากับ เหรียญนะครับ หลักๆอย่างแซนมานา แต่ผมเชื่อว่ามันจะมีตลาดที่เป็นกลุ่มของมันเอง ส่วนใครอยากได้ที่ดินนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ก็ติดตามทางช่องผมแล้วกันนะ เดี๋ยวผมก็ประชาสัมพันธ์ให้นะครับ ถ้าไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ก็จะเป็นลิงก์กลุ่มนะครับ Line ก็สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามเข้าไปซื้อได้นะครับสำหรับโปรเจกต์นี้